มันมีอะไรลูกอ๋อ โอ้ป่ามันต้องมีไดโนเสาร์ดิลูกใช่ไหม โอ้ มีป่ามันก็ต้องมีไดโนเสาร์ ตาตังว่าไดโนเสาร์มีกี่ตัว สองตัวเองเหรอ เนี่ยหลังเนี่ยสวย
หลังนี้ก็ชันพอกระเทินเอารถเข้าจอดก็ได้ ไม่รู้จะทำไว้ทำไม หลังนี้กว้างอลังการ มีแอร์ด้วย
เอาต้นไม้ต้นนี้ทำไมสีสวยจังเลย ต้นโคน กลายเป็นสีแดง ว่าไงพ่อใหญ่ เจ้าขับไปเจ้าไม่เคยเห็นเอี้ยงดิ
นกเอี้ยงกระโดดเตะหัวเรา
ปานปานปาน
นะ
ครับ
นี่
ไหนมีน้ำเหรอลูก
นี่ไง
โอ้ โอ้ยบ้านหลังนี้เจ้าก็มีรถหลายคันแท้ บ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตนะ
ทางน้ำเอียงวะ
ทางน้ำ
บริการ
ศาลากลาง
บ้าน ยาง ป่า
ไม่ใช่บ่าติป่าติ
ป่าป่า ป่าป่าไหล
เออก็นั่นแหละ
ไม่ใช่ป่า
ก็หมูได้ยินว่าป่าพี่เรียกอะไรเนี่ย โอ้โหเจ้าคือขายดีเนาะ พูดนะ พูดนะ แล้ว โอ้ ยุงเข้าเยอะไม่เท่าไหร่ เขา น่าจะรวยเนาะ มีงัวทุกหลังคาเลย <laughs> เลี้ยงงัวกันทุกหลังคาเลยไหม เออ
หลังนี้ก็สวยไป
น่ารักเว้ย โอ้เขา
ดู ในสระน้ำนี่มีน้ำบ่
ยัง เขาขู่ไว้ ตอนหน้าฝนโดยเฉพาะด้วยเนี่ย ไปก่อนนะจ๊ะพ่อใหญ่
ดูข้างหลังว่ามันตะทอง
<laughs>